โปรดสแกน คิว อาร์ Code สนับสนุนคนละเล็กละน้อย เพื่อให้ช่องของเรายังคงไปต่อได้ ขอบคุณค่ะ ดวงตำราจีน ตามปีนักกษัตริย์ ประจำเดือน สิบเอ็ด จีน ปีมะเส็ง ทำนายตั้งแต่วันที่ เจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันที่ สี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า คนเกิดปีระกา เกณฑ์ชะตาของคุณเดือนนี้ กราฟชีวิตดิ่งลงจากแนวปกติ การงานจะพบอุปสรรคที่ท้าทาย ธุรกิจการค้า เผชิญหน้ากับด่านทดสอบความสามารถ มรสุมอุปสรรคถาโถมรอบด้าน คุณจึงต้องวิเคราะห์ ประเมินสถานการณ์ และหาทางเตรียมตั้งรับให้ดี เพราะจะมีปัญหาประดังเข้ามาไม่หยุดหย่อน หากประเมินแล้วยากที่จะตั้งรับ คุณก็ต้องพยายามรักษาสภาพเดิมให้ได้ก่อน ที่เหลือค่อยคิดใหม่ทำใหม่ การงานการค้าช่วงนี้จะตกที่นั่งเหนื่อยกายเหนื่อยใจ เนื่องจากสินค้าอาจถูกคู่แข่งโจมตี หรือเกิดความล้าสมัย ยอดขายจะตก คุณจึงควรวางแผนป้องกันความไม่ราบรื่นที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่คุณควรทำในช่วงเดือนนี้ คือคุณควรตั้งใจ และใช้พลังอย่างเต็มที่ ศึกษาหาให้ลึกถึงต้นเหตุ เตรียมพร้อมเรื่องตั้งรับ รวมถึงมีแผนสำรองไว้เสมอ อย่าประมาท และอย่าท้อถอย ในวงล้อมจะพบทางออกได้ ดวงการเงินตกเสียทรัพย์ เงินทุนหมุนเวียนจะติดขัด เพราะรายรับที่ลดลงจากยอดขายที่หดตัว ระวังการปล่อยบัญชีลูกหนี้ไว้นานไป จะเกิดหนี้สูญ สิ่งที่พอทำได้ คือการหาช่องทางระบายสินค้าที่ตกค้าง และอาจต้องขอคำแนะนำจากผู้รู้ที่มีประสบการณ์ ห้ามเล่นการพนัน ห้ามให้กู้ยืมเงิน หรือเซ็นค้ำประกัน ห้ามลงทุนในธุรกิจผิดกฎหมาย เพราะหากพลาดท่าอาจทำให้ต้องคิดมากจนล้มป่วย ด้านครอบครัวเดือนนี้ ควรต้องหันหน้าเข้าหากัน การพูดความจริงย่อมดีกว่าพูดโกหก ส่วนความรักง่ายต่อการมีปากเสียง จึงควรระวัง ห้ามยุ่งเรื่องครอบครัวผู้อื่น และงดการเที่ยวกลางคืน เรื่องสุขภาพไม่ดี คุณมีโอกาสจะเจ็บป่วย ระวังโรคตับ โรคเบาหวาน ควรหาเวลาออกกำลังกาย และดูแลเรื่องอาหารการกินเพื่อเสริมสร้างภูมิต้านทาน ด้านญาติมิตร ควรถอยห่างเพื่อนที่มักชวนไปทางอบายมุข การเริ่มงานใหม่ การเข้าหุ้นลงทุน และการลงทุนต่างๆ ช่วงนี้ระวังจะถูกหลอก ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีระกาในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่สอง วันที่หก วันที่สิบ วันที่สิบสี่ วันที่สิบแปด วันที่ยี่สิบสอง วันที่ยี่สิบหก และวันที่สามสิบธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่หนึ่ง วันที่สิบสาม และวันที่ยี่สิบห้าธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่สิบสอง และวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันให้โทษ ได้แก่ วันที่เจ็ด วันที่เก้า วันที่สิบเก้า วันที่ยี่สิบเอ็ด และวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดปีจอ ดวงชะตาคุณเดือนนี้ผ่านเข้าแนวสั่นไหว สิ่งที่คาดว่าจะนอนมา อาจเกิดความพลิกผันแปรเปลี่ยน หาความแน่นอนไม่ได้ ทุกกิจกรรมการงานในช่วงนี้ จึงเป็นอีกเดือนที่คุณควรมีสติใคร่ครวญ คิดให้ดีก่อนลงมือทำ ด้านหน้าที่การงาน รวมถึงธุรกิจการค้า ระยะนี้จะมีขึ้นมีลง คุณควรใช้กำลังความสามารถของตัวเอง ดีกว่าหวังพึ่งความช่วยเหลือจากผู้อื่น มีสิ่งที่คุณควรทำในช่วงนี้ คือคนที่ทำมาค้าขาย หรือทำธุรกิจ ควรติดตามสถานการณ์ที่อยู่เหนือการควบคุม และความเปลี่ยนแปลงของตลาดอย่างใกล้ชิด ศึกษาข้อมูลให้รู้ลึก รู้รอบ จะได้ไม่เกิดความผิดพลาดเสียหาย โดยเฉพาะเรื่องสต็อกสินค้า เพราะแม้เดือนที่ผ่านมาจะขายมาก แต่เกณฑ์ชะตาคุณก็ยังผันผวนขึ้นลง ทำให้ยอดขายอาจดีไม่ต่อเนื่อง จะเป็นเหตุให้สินค้าค้างสต็อกมาก นอกจากทำให้เงินจม ยังส่งผลกระทบให้เกิดปัญหาการขาดสภาพคล่อง ดวงการเงินเดือนนี้ปานกลาง เงินจากลาภลอยพอมีเล็กน้อย แต่หากโลภมาก ลาภอาจจะหนีหาย และจะมีบางช่วงขาดสภาพคล่อง จึงไม่ควรให้ผู้อื่นกู้ยืม หรือเซ็นรับค้ำประกันให้ใคร ด้านการงาน แม้จะประสบอุปสรรค แต่คุณก็ต้องยืนหยัด ผลักดันงานให้เดินหน้า อย่าให้สะดุด ทั้งคุณควรระวังปัญหาความขัดแย้งของบุคคลในที่ทำงาน หากพบปัญหา ต้องรีบจัดการแก้ไขขั้นเด็ดขาด อย่าปล่อยทิ้งไว้ เพราะจะกลายเป็นปัญหาเรื้อรังจนยากจะเยียวยา สำหรับครอบครัวสงบสุข ด้านสุขภาพ ระวังโรคภัยแอบแฝง และระวังการหักโหมงานหนัก จะทำให้คุณล้มเจ็บ ไม่สบาย รวมทั้งยังไม่อาจจะประมาทกับภัยอุบัติเหตุ ทั้งระหว่างการทำงานและเดินทาง ด้านความรัก ระยะนี้จะมีเรื่องกระทบกระทั่ง คุณควรมีใจหนักแน่น อย่าหูเบา และอย่าหลงไปกับความสุข และการเอาใจชั่วครู่ชั่วยาม ที่จะทำให้คุณหวั่นไหว ไม่ควรยุ่งเกี่ยวในคู่สามีภรรยาผู้อื่น หลีกเลี่ยงการเที่ยวสถานบันเทิงเริงรมย์ เพราะอาจติดโรคภัย เรื่องญาติมิตรเพื่อนฝูง ควรระวังมิตรสหายใหม่รบกวนแบบไม่เกรงใจ ทั้งต้องระวังผู้ไม่หวังดีใส่ร้าย หรือลอบทำร้าย แทงข้างหลัง ส่วนการลงทุนต่างๆ เดือนนี้ยังไม่เหมาะเท่าไหร่ ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีจอในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่สาม วันที่เจ็ด วันที่สิบเอ็ด วันที่สิบห้า วันที่สิบเก้า วันที่ยี่สิบสาม วันที่ยี่สิบเจ็ด และวันที่สามสิบเอ็ดธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันถูกโฉลก ได้แก่ วันที่สิบสอง และวันที่ยี่สิบสี่ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันชง หรือวันปะทะ ได้แก่ วันที่หนึ่ง วันที่สิบสาม วันที่ยี่สิบห้าธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันให้โทษ ได้แก่ วันที่สี่ วันที่หก วันที่สิบหก วันที่สิบแปด วันที่ยี่สิบแปด และวันที่สามสิบธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนเกิดปีกุน เข้าเดือนนี้ถือว่าได้ผ่านพ้นแนวพิฆาตมาทำให้คุณหายใจได้คล่องขึ้นแม้ภาพรวมจะมีทิศทางที่ดีขึ้นแล้วแต่ความขัดแย้งระหว่างบุคคลก็ยังหลงเหลือ อย่างไรเสียคุณคงต้องใช้มาตรการความเด็ดขาดแน่วแน่ในจุดยืนของตัวเอง นอกจากนี้คุณควรใช้โอกาสนี้มุมานะขยันขันแข็งให้มากขึ้นเพื่อหาเงินมาชดเชยกับรายรับที่ขาดหายเนื่องจากแนวโน้มการเงินของคุณเดือนนี้มีความสดใสกระแสเงินสดรับไหลมาเทมาทั้งทางตรงและลาภลอยแต่ยังไม่ควรให้ใครหยิบยืมเงินเพราะมีสิทธิ์ไม่ได้คืน ส่วนสภาพคล่องที่มีเหลือช่วงนี้คุณสามารถทำเงินเพิ่มได้ด้วยการขยายช่องทางขยายงานหรือลงทุนเพิ่มก็จะมีผลกำไรเป็นที่น่าพอใจดังนั้นจึงมิต้องฟังเสียงคัดค้านจากใครควรเร่งผลักดันงานให้เดินหน้าแต่ต้องทำบนความไม่ประมาทพึงรักษาความนอบน้อมถ่อมตนเอาไว้อย่าอวดดื้อถือดียิ่งทะนงตนเพราะหากทำตัวไม่เหมาะสมโอกาสหน้าหากคุณต้องการความช่วยเหลือจะมองไม่เห็นใคร ด้านครอบครัวจะพบมีปากเสียงกับคนข้างบ้านจะอย่างไรก็ขอให้คุณถ้อยทีถ้อยอาศัยจะได้อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข เรื่องความรักสำหรับคนโสดกำลังหวานซึ้งได้ที่ ส่วนคนที่มีคู่ครองแล้วก็ควรหมั่นให้เวลาไปพบหน้าใกล้ชิดซึ่งจะให้ผลดีกว่าคำพูดหรือคำแก้ตัวใดๆสำหรับสุขภาพร่างกายจะพบอาการเจ็บป่วยเล็กน้อยหากลดอาหารธาตุร้อนจะช่วยให้การเจ็บป่วยหายเร็วขึ้น ด้านเพื่อนฝูงญาติมิตรล้วนให้ความร่วมมือช่วยเหลือดี ต่อไปมาดูวันดีวันร้ายของคนเกิดปีกุนในเดือนนี้ วันสมพงษ์ได้แก่ วันที่สี่ วันที่แปด วันที่สิบสอง วันที่สิบหก วันที่ยี่สิบ วันที่ยี่สิบสี่ และวันที่ยี่สิบแปดธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันถูกโฉลกได้แก่ วันที่สิบเอ็ด และวันที่ยี่สิบสามธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันชงหรือวันปะทะได้แก่ วันที่สอง วันที่สิบสี่ และวันที่ยี่สิบหกธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันให้โทษได้แก่ วันที่ห้า วันที่สิบเจ็ด และวันที่ยี่สิบเก้าธันวาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบแปด